สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ในเช่นเคยนะครับของ อี พี สองนะครับ เป็นลงมอสนะครับ เป็น บอกเลยว่าลงมอส เป็นบล็อกอันนี้นะครับ เรา เราจะมาทานนี้นะครับทุกคนว่าเราจะ มาเออเมื่อกี้เราเก็บอะไร เก็บพวกนี้ได้ด้วยเหรอพวกนี้มันไม่หายนะครับ ตอน อี พี หนึ่งนะครับ แล้วใคร ใครที่อันนี้ครับก็ย้อนไปดูได้ครับ ผมไออันนี้ไว้นะฮะเฮ้ยเอออ๋อ ผมจะเก็บกล่องนี้เอ้ย ผมจะอันนี้ไว้ที่หลังเฮ้ยมีเค้กเลย ผมจะอันนี้ไว้ที่หลังนะครับ แล้วผมก็จะเก็บของนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วเราก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพราะถ้าอันนี้เสร็จ เราอะต้องเอาของที่จำเป็นไป อยู่บนเกาะเรานะฮะ แล้วเราก็มันเราเรา เรามีพลุแค่อันเดียวเองอะ ขุดต่อไหม เรามีพลุแค่อันเดียวเอง เราจะไปเกาะกลับมากับคืนทำไม ไม่ได้เหรอ แล้วกลับไม่ได้เหรอ โอ้แม่เจ้า มะพร้าวกล้วยแก้ว แล้วก็มีพลุแค่อันเดียวเอง จะช่วยอะไรได้เราเรามีพลุแค่อันเดียวเอง แล้วถ้าเราจะวนกลับไปกลับมามันจะทำไงล่ะ แล้วมันจะวนไงเล่า ตอนนี้แบตโอ้โหหกเปอร์เซ็นต์ เราต่อเนาะเราต่อไหวไหม เราต่อไหวเนาะ อี พี สองอ่ะ เพราะแบตผมมันลดช้าด้วยไง เราต่อไหวใช่ไหม ถามตัวเองอ่ะต่อไหวไหม โอ้ไปถามทุกคนว่าต่อใหม่ไหม ทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนเราสักหน่อยแต่ละ อะไรอะลางเหรอมันไม่มีพวกระเบิดอะเออเออนั่นแหละ เนี่ยเราขุดมากี่ครั้งกี่ราวแล้ว มันไม่มีระเบิดให้อ่ะ ดูดิ โอ้เกมไหมครับใจร้ายแค่ไหน ดูสิ เราจะขุดไปด้านล่างต่อนะฮะ อุ๊ยคิดว่ามันจะตก ต่อเหมือนเดิมนะฮะ เก็บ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 ไปเรื่อยๆนะฮะ วันบล็อกนี้มัน ถามว่าสนุกไหมก็ตามตรงเลยคือ สนุกอยู่นิดหนึ่งนะฮะ เพราะ สนุกคืออย่างหนึ่งเราได้สุ่มนะฮะเราได้สุ่ม ถ้าไม่สนุกคือมันไม่มีของที่เราชอบมัน drop ให้ คือดูทุกคนเราขุดมากี่ครั้งแล้วมันไม่เจอพวกไอ้พลุเนี่ย คือเราต้องทำเองว่างี้เหรอ ขี้เกียจทำเอง ไปหนึ่งนะ ได้กล่องเปล่าวะ โอ้ ทุกคนดูมันดูมันดิ ตอนนี้เบ็ดหรือหกเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม คือเคลื่อนไหวไม่มีนะครับ ก็ ขอแค่ให้มันต่อได้อะเออ ขอให้มันต่อคลิปได้อะ จะได้ให้ทุกคนดู มันเป็นไงอันนี้คืออะไรกล่องอะไรอะ กล่องปิดปริศนาเหรอ ฮะมาจากไหนเนี่ย ฮัลโหล ไอ้พวกนี้มาจากไหนอะ เออช่างมันเถอะเก็บของให้เรียบร้อย เออ มีผู้ไหมครับ มีผู้บอ ขอจะวนกลับไปกลับมา มีผู้บอครับ ว่าบ่มีเลยวะ ว่าบ่มีผู้ เลยวะ วันนี้นะครับฝนตกนะครับโอ้ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยทุกคนมันไหลเอ้ยมันห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะช่างมันเถอะต่อไว้เนาะ เปิดไฟก่อน อันนั้นมันแต่ นั่นอันนี้คุณสว่างไหมแต่ของผมไม่สว่าง นี่สว่างละ ท่านทำไงไปนู่นได้เรา เสียใจนะเนี่ย เฮ้ยเราต้องเอาของที่จะเอ้ยฮัลโหลขึ้นมาทำไม โอ้ยเสียงแหบไหมนี่ แล้วแบบ <coughs> เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม ไปนู่นไหมอ่ะมันไปถึงไหมอ่ะ เราต้องหาของที่ไม่จำเป็นทองนี้ทองนี้ทองทองขอเอเมรัด เอเมรัด อ่านมาเราไม่ขี่ม้าโอเค เราต้องการอะไรอีกไหมต้องการกล่องครับ โอ้ไม่ได้กล่องครับ ต้องการกล่องครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามผมต้อง ผมอยากได้กล่อง ฮัลโหล ฮัลโหลผมอยากได้กล่อง ผมอยากผมอยากได้กล่อง ได้กระผ้า ผมอยากได้กระ เออ แดกแม่งอ่ะเออเออ เออ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้ผมกินอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เมื่อกี้ผมกินอะไรไป ช่างมันเถอะ หมึกดำนี่ไม่ทำทำมาแสงเล เลอะไร อะไร มาทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวจะโหแล้วนะ ไปเลยไหมอะ ของครบแล้ว ไปเลยไหม เราก็ต้องไปเกาะอื่น ไปสุ่มกองต่อ อีไอ้ What the hell You am fire หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาทำไมไม่เด็กแม่งตายอยู่อย่างนี้แหละ โหแม่งเอ้ย เสียจนได้แล้วจะ แล้วจะทำไงอะ ฮัลโหลคุณหุ่นผมทำอะไรได้ไหม ไปตรงนั้นก็ไม่ได้ มันมีอะไรมีตัวช่วยวาปะเนี่ยอันนี้คืออะไร ไอเล่ไปดิ เฮ้ย เอ้ยอันนี้ไง ผมโง่อะไร เดี๋ยวแล้วผมเอ้ยอย่าผมจะเล็งด้วยลูกศรนะฮะ ดูซิว่ามันจะเล็งจริงได้เปล่า ไปหนึ่งนะครับ โอเค แล้วมาหนึ่งผมขอ มานิดหนึ่งฮะ แล้วผมก็เอ้ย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  ผมติดอะไร ผม ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า มันมีอะไรผิดหรือเปล่า อะไร ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่หว่าอะไร อยู่ดีๆนี่ ช่างมันเถอะ เราจะเอาพวกนี้ ให้มันมีค่าหน่อย พวกนายอยู่ที่อย่างนี้ ฉันกินอะไรพวกนายไม่ได้หรอกฉันตายไปก็ตายไปเถอะ จึ๊บ จึ๊บ เราต้องวางกี่บล็อกนะ จึ๊บ ทุกคนน่าจะสงสัยว่าเราทำอะไร เราทำที่อันนี้ อะไรอ่ะ มันจะมีอะไรเพิ่มโอ้นี่อันนี้ อันนี้เนี่ยเอาของเอ้ยดิน ทำทำไมพวกนี้อ้อ ตอแหลกันจริงๆเลย เนาะทำทำไมโอ้ใครทำคือว่าโง่เนาะเนาะ ผมโง่เอง ไม่แล้วต่อไปได้นะ เฮ้เสร็จไข่ เฮ้ เสร็จไข่เสร็จโจรเสร็จโจร รู้จักเสร็จโจรไหมเราต้องใส่น้ำนะฮะ ใส่น้ำเสร็จทำอะไรฮะ มีลาวาไหมฮะ พี่ฮะ มีลาวาไหมฮะ เมื่อกี้มีลาวาไหมฮะ ผมไปฝั่งนั้นได้ไหม ผมว่าไอ้นี่ใกล้กว่า ต่อ อี พี สามผมจะไป นู่น ไปไหนรู้ไหม เราจะไป ที่นู่นกันนะฮะ อ่ะละฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิป อี พี เมื่อไม่พลาดคลิปคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ ของ อี พี สามนะครับ ก็ วันนี้ผมแค่ได้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราต้อง ปิดคลิปอย่างนี้เพียงเท่านี้ครับ อี พี สามเราทำอะไรไปดู แล้วก็ไปดูกันนะครับ โอ้เซ็งเลย โดนตก แล้วเราบินอ่ะ แล้วมันโอ้มันมันโอ้ยแล้วมัน